รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์ พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบล วันนี้วันจันทร์ที่ 20 ธันวาคมนะครับ พบกันหลังจากที่ หยุดไป2วันนะครับวันเสาร์อาทิตย์ตามปกติ วันจันทร์ก็มาพบกันใหม่จนถึงวันศุกร์นะครับ เมื่อวานนี้วันอาทิตย์ที่ 19 ธันวาคม ก็เป็นวันพระนะครับ ซึ่งก็ทุกวันพระใหญ่เนี่ย ผมก็มีนัดหมาย ที่จะ เชิญหัวหน้าส่วนราชการพร้อมกับเจ้าหน้าที่ ไปร่วมทำบุญตักบาตรกับญาติโยมที่วัดต่างๆแวะเวียนกันไปนะครับ โดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นเมื่อวานนี้ก็ไปที่วัดหลวงครับ ซึ่งก็มีท่าน เจ้าอาวาสวัดหลวงพระครูวิลาสกิจจาธร ท่านเป็นเจ้าอาวาส แล้วก็ท่านก็เป็นเจ้าคณะอำเภอดอนมดแดงด้วยนะครับ พระครูวิลาสกิจจาธร ซึ่งวัดหลวงก็ถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่มีความสำคัญคู่บ้านคู่เมือง เป็นวัดที่ เจ้าเมืองเจ้าคำผงเป็นผู้สร้างนะครับ ซึ่ง ก็ได้รับการ บอกเล่าจากท่านเจ้าอาวาสนะครับว่า เป็นวัดที่มีความสำคัญแล้วก็ เก่าแก่ควบคู่ เคียงคู่กับเมืองอุบลมา ซึ่ง ใน การที่ผมนำหัวหน้าส่วนราชการไปทำบุญตักบาตรกับญาติโยมนั้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการที่จะได้ใช้โอกาสนี้แหละครับไปเยี่ยมเยียนวัดต่างๆด้วยนะครับ ไปกราบหลวงพ่อในวัดต่างๆซึ่งก็จะแวะเวียนกันไป โดยในเดือนหน้า เดือนมกราปีใหม่เป็นต้นไปเนี่ยแหละครับ ก็จะเริ่มออกไปต่างอำเภอแล้วล่ะครับ ในเดือนที่ผ่านมานี้ก็ เวียน อยู่วัดต่างๆในเขตอำเภอเมือง แล้วก็เดี๋ยวเดือนมกราก็จะเริ่มออกไปยังต่างอำเภอ นะครับเพื่อที่จะได้มีโอกาสไป กราบ นมัสการ พระเดชพระคุณพระคุณเจ้าที่วัดต่างๆของแต่ละอำเภอ แล้วก็ได้ร่วม ทำบุญกับญาติโยมที่ ญาติโยมก็มาทำบุญตามปกติอยู่แล้วในวันพระ ผมก็เชิญหัวหน้าส่วนไปร่วมทำบุญกันนะครับ ได้กราบพระได้ พบเจ้าอาวาสนะครับ ได้ไปเยี่ยมดูวัดต่างๆแล้วก็ได้ไปพบปะกับ พ่อแม่พี่น้องใน พื้นที่ต่างๆด้วยนะครับที่มาทำบุญกันในตอนเช้านะครับ อันนี้ก็จะได้ แวะเวียนกันต่อไปนะครับ ใน การทำบุญเมื่อวานนี้นะครับ ท่านพระครูวิลาสกิจจาธร ท่านเจ้าวาดท่าน ก็บอกว่า ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดี ที่ ถือเป็นการเข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนา ซึ่งอันนี้เป็น คำที่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับพระองค์ท่าน ทรงให้แนวทางในการทำงาน ของเจ้าหน้าที่ต่างๆสามารถประยุกต์ใช้ได้กับทุกๆกิจกรรมกิจการของแต่ละองค์กรเลย คำว่าเข้าใจก็หมายถึงว่าเข้าใจถึง ปัญหาเข้าใจถึงสภาวะ ต่างๆที่เป็นอยู่ ท่านเจ้าวาดท่านก็บอกว่าโครงการนี้ก็ถือว่าเข้าใจเพราะว่า ได้ลงมารับทราบปัญหาต่างๆด้วยได้พบปะกับชาวบ้านด้วย ได้มารับทราบข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ต่างๆด้วยนะครับ เข้าถึงก็เช่นเดียวกันครับก็คือเข้าถึงทั้งบ้านทั้งวัดทั้ง ฆราวาสด้วยนะครับ ก็ได้พบปะพูดคุยเผื่อมีเรื่องเดือดร้อนอะไรต่างๆก็จะได้พบปะพูดคุยกันเป็นการเข้าถึงพี่น้องประชาชนด้วยนี่คือทางเจ้าอาวาสท่านพระครูท่านได้บอกไว้ ส่วนพัฒนานั้นเนี่ย ที่แน่ๆคือการพัฒนาด้านจิตใจครับ การเข้าวัดเข้าวาก็แน่นอนครับจะได้ขัดเกลา สิ่งต่างๆนะครับที่ เกาะกินใจอยู่ใน ทำให้เราไม่สบายใจบ้าง ทำให้เราเกิดกิเลสอะไรต่างๆบ้างก็ถือเป็นการพัฒนาจิตใจ เนี่ยท่านพระครูท่านก็ เปรียบเปรยว่า เป็นสอดคล้องกับพระราชดำรัสของ ในหลวงรัชกาลที่9นะครับที่ทำให้เกิดเข้าใจ เข้าถึงแล้วก็พัฒนา ซึ่งในเดือนหน้านะครับก็แวะเวียนกันไปเดี๋ยวผมจะ นำเอากำหนดต่างๆว่า ไปไหนที่ไหนก่อนหลังยังไงนะครับมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องจะได้ไปทำบุญร่วมกันนะครับ เสร็จแล้วท่านพระครูวิลาสกิจจาธรท่านก็เชิญชวนนะครับว่า ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในปี 2565 คืนวันที่ 31 ที่วัดหลวงเนี่ยก็จะมีสวดมนต์ข้ามปีนะครับ ซึ่งหลายๆวัดก็จะมีลักษณะแบบนี้ พ่อแม่พี่น้องที่ใกล้วัดไหนก็ไปสวดมนต์ข้ามปีกันที่วัดนั้นนะครับ ก็จะทำให้ เป็นสิริมงคลนะครับในช่วงข้ามปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่โดยการสวดมนต์เนี่ย ก็จะได้มีความสุขโชคดีแล้วก็เป็นสิริมงคลทั้งปีเลยนะครับ ก็ไปได้ผมคิดว่าทุกวัด น่าจะมีกิจกรรมทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนผมเองนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะรอนัดหมายจากทางสำนักพุทธพระพุทธศาสนาจังหวัดนิดนึงครับว่า ผมจะ แวะเวียนไปสวดมนต์แล้วก็ไป สวดมนต์อยู่ที่วัดใดบ้างนะครับก็ จะอยู่ในบริเวณนี้แหละครับที่จะ เป็นกิจกรรมสำคัญในช่วง ปีใหม่นะครับ เมื่อพูดถึงช่วงขึ้นปีวันขึ้นปีใหม่นี่นะครับ กราบเรียนพี่น้องหลายๆท่านถามมาเหมือนกันนะครับว่าวันปีนี้ จังหวัดจะมีการจัดงาน อะไรหรือเปล่างานประจำปีจัดหรือไม่งานกาชาดอะไรมีไหมอะไรทำนองนี้นะครับ ผมกราบเรียนเป็นข้อมูลดังนี้นะครับ ปีนี้จังหวัด มีการจัดงานประจำปีครับที่ทุ่งศรีเมือง กำหนดจัดกันก็ตั้งแต่วันที่30ธันวาคม จนถึงวันที่8มกราคมครับ10วัน10คืนด้วยกัน เป็นการจัดงานในรูปแบบ ที่ต้อง ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด ไปควบคู่กันด้วยอย่างเคร่งครัดเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกิจกรรมต่างๆก็จะมีรายละเอียด ผมขออนุญาตนำเล่าพอสังเขปนะครับว่า ในกิจกรรมการจัดงานประจำปีนี้เนี่ย มีอะไรบ้างแล้วมาตรการจะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบและเกิด ความเข้าใจแล้วก็จะได้เตรียมการกันได้เพื่อที่ให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ ในวันที่30ธันวาคมครับก็จะเป็นเรื่องของการบวงสรวงศาลหลักเมืองนะครับ แล้วก็บวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์ของรัชกาลที่5นะครับ ก็จะเป็นพิธี บวงสรวงเพื่อให้เกิดสิริมงคล แล้วก็จะเริ่มเปิดงานกันวันที่30ธันวาคมในช่วงเย็นๆนะครับ ส่วนวันที่31นั้นเนี่ยเราแยก การจัดงานไปอีกที่หนึ่งด้วยนะครับในการเคาน์ดาวน์หรือว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในบริเวณ ทุ่งศรีเมืองเองเนี่ยก็จะมีลานเวทีกลางนะครับซึ่งก็จะมีในช่วงเที่ยงคืนเนี่ย ก็ถ้าใครไม่ได้ไปสวดมนต์ข้ามปีเนี่ยก็จะมาอยู่ที่เวทีกลางเนี่ยเขาก็จะมี ภาพ เป็นคำอำนวยพรนะครับของสมเด็จพระสังฆราช นะครับแล้วก็คำอำนวยพรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเพื่อเป็นสิริมงคล บนเวทีกลาง ส่วนที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มครับที่จัดกันทุกปีซึ่งเป็นที่ นิยมของ นักท่องเที่ยวนะครับ เราก็จะจัดให้ที่นั่นด้วยนะครับที่อุทยานผาแต้มแต่ต้องมีการลงทะเบียน ต้องมีการจำกัดจำนวนคนนะครับคงขึ้นไปแบบ ยามปกติไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะมีการ แจ้ง การรับจองนะครับว่าใครที่จะขึ้นไปในคืนวันที่31เพื่อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หรือเขาดาวที่อุทยานผาแต้มเนี่ยก็คงต้องลงทะเบียน ถ้าจำนวนเต็มแล้วเนี่ย ก็ต้องปิดรับครับก็ ต้องไปจุดอื่นกันต่อไปนะครับเราจะไม่ปล่อยให้คนขึ้นไปจนกระทั่งเกิน ความจุหรือเกินทำให้เราควบคุม ความหนาแน่นไม่ได้แล้วจะเป็นสาเหตุของการเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด นั่นคือจุดที่จะมีการเคาน์ดาวน์นะครับ ส่วนเช้าวันที่1ก็จะเป็นการทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่นะครับโดย ถ้าในอำเภอเมืองนี้ก็ ผมก็จะไปร่วมอยู่ที่เทศบาล นครอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็ทางทุกอำเภอก็จะมีการตักบาตรที่ที่ว่าการอำเภอนะครับทุกแห่งทุกทั้ง25อำเภอนะครับก็เป็นการทำบุญตักบาตรตอนเช้า ส่วนกิจกรรมภายในบริเวณงานครับพ่อพี่น้องครับ งานปีนี้ก็จะมีเรื่องของนิทรรศการของส่วนราชการต่างๆนะครับของหน่วยงานต่างๆก็ออกร้านกันนะครับ มีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปนะครับของดีของเมืองอุบล แล้วก็มี เวทีกลางนะครับซึ่งใช้ประกวด ศิลปะวัฒนธรรมการแสดงของเด็กๆเยาวชนเรานะครับไม่ว่าจะเป็นประกวดหนูน้อยเต้นชั้นประถมชั้นมัธยม ประกวดลีลาลีลาศนะครับ ประกวดหนูน้อยผ้ากาบบัวนะครับ เด็กๆลูกๆเราจะได้ นำผ้ากาบบัวมาแต่งเพื่อเดินแฟชั่นประกวดกันด้วย แล้วก็การประกวดศิลปะ พื้นบ้านแล้วก็ศิลปะร่วมสมัยต่างๆของสำนักงานวัฒนธรรม การประกวดหมอลำท้องถิ่นนะครับประกวดเพลง แล้วก็มีการเดินแบบผ้าไหมแล้วก็ผ้าพื้นเมืองเพื่อ ประชาสัมพันธ์ผ้าของดีของจังหวัดอุบลของเรา มีการประกวดธิดาผ้ากาบบัวนะครับ ธิดาจำแลงด้วยนะครับผ้ากาบบัว แล้วก็อื่นๆที่เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมวัฒนธรรมศิลปะวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ มีกิจกรรมเรื่องการแข่งกีฬาพื้นบ้านด้วยนะครับกีฬาเซปักตะกร้อนะครับก็จะมีด้วยเช่นเดียวกัน แต่ในปีนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ งานมัจฉากาชาดเนี่ย ต้องงดจัดนะครับเพราะว่า มัจฉากาชาดเนี่ยเวลาเข้าไปตักเนี่ยจุดสัมผัส มืออะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างมีความเสี่ยงแล้วก็ คนค่อนข้างไปแออัดกันมากนะครับ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยนะครับกิจกรรมนี้ปีนี้จึงงดนะครับมัจฉากาชาด งดจัดนะครับ แล้วก็ที่งดอีกอย่างหนึ่งของทางเหล่ากาชาดจังหวัดเนี่ย ก็คือ งดการออกสลากกาชาดครับหรือที่เขาเรียกว่าลอตเตอรี่กาชาดนะครับไม่มีนะครับปีนี้ จะไม่มีการจำหน่ายลอตเตอรี่หรือสลากกาชาด เป็นกิจกรรมที่ ของดในปีนี้เนื่องจากโรคโควิดด้วย แล้วก็เนื่องจากจะได้ไม่ ต้องทำให้เกิดการกิจกรรมที่รวมคนด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในกิจกรรมของกาชาดนี่แหละครับ ในแต่ละปีเนี่ยจำเป็นต้องใช้เงินในการที่จะไปช่วยเหลือ ประชาชนผู้ตกทุกข์ได้ยากนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ็บป่วยไฟบ้านโดนไฟไหม้ประสบ สาธารณภัยน้ำท่วม วาตภัยบ้านพังต่างๆเนี่ย ใช้งบประมาณส่วนนี้ทั้งสิ้นเลยที่จะต้องไปช่วยเหลือผู้ที่ ยากไร้ผู้ที่เดือดร้อนนะครับ ดังนั้นในปีนี้เนี่ย ผมได้ประชุมแล้วก็หารือกันหลายๆฝ่ายแล้วนะครับรวมถึงคณะกรรมการกาชาดเหล่ากาชาดจังหวัดแล้วด้วยเนี่ยนะครับ ก็ตกลงกันว่าปีนี้จะขอเชิญชวนให้ผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยมาบริจาคครับ บริจาคเงินเข้ากาชาด เพื่อที่จะนำเงินเหล่านี้นะครับไปทำกิจกรรมช่วยเหลือพี่น้องคนอุบลที่ประสบปัญหาเดือดร้อนยากไร้เนี่ยนะครับ ใช้เงินที่ผู้มีจิตศรัทธาที่ไม่เดือดร้อนนะครับที่อยากจะ ร่วมทำบุญนะครับกับเหล่ากาชาดโดยได้ใจช่วยคนยากคนจนคนยากไร้จริงๆเนี่ย ก็จะได้บุญกุศลเช่นเดียวกัน แล้วแถมคนที่บริจาคเนี่ยนะครับเป็นเงินเนี่ยสามารถเอาการใบเสร็จการรับบริจาคเนี่ย ไปหักลดหย่อนภาษีได้2เท่าเลยนะครับ เช่นถ้าท่านบริจาค 1,000 บาทท่านบริจาค 10,000 บาทท่านจะได้ลดภาษี ถ้าบริจาค 10,000 บาทก็ลดภาษี 20,000 นะครับไปตั้งเป็นตัวลดภาษีได้2เท่าของจำนวนที่บริจาคอันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์ใหม่ของปีนี้เลยนะครับที่ทางเหล่ากาชาดได้ไปประสานงานกับทางกรมสรรพากรเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องได้ รับ สิ่งเหล่านี้ตอบแทนด้วยในการที่ท่านได้ทำบุญ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การบริจาคเงินเข้ากาชาดก็ทำได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ แต่ในวันศุกร์ที่จะถึงเนี่ยครับศุกร์ที่24ธันวาคม ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดเนี่ย จะมีเป็นวันรวมน้ำใจครับถ้าใคร อยากจะมาในวันนั้น จะได้มาถ่ายรูปจะได้มา พบปะกันนะครับแล้วผมก็จะไปรับ เงินที่ท่านบริจาค กับท่านนายกเหล่ากาชาดด้วยตัวเองนะครับจะไปอยู่ที่เวทีเล็กๆของสำนักงานเหล่ากาชาดเพื่อรับบริจาคในวันรวมน้ำใจ วันศุกร์ที่24ธันวาคมวันศุกร์นี้แหละครับ ก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องใจบุญใจศรัทธานะครับเชิญเลยที่สำนักงานเหล่ากาชาด หรือถ้าไม่สะดวกในวันศุกร์ที่24เนี่ยวันไหนก็ได้นะครับ พ่อแม่พี่น้องสามารถแจ้งความประสงค์ไปที่ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดเลยนะครับหรือไปที่ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอไปพบท่านนายอำเภอได้เลยนะครับท่านนายอำเภอก็จะทำรายละเอียด ใบรับเงินอะไรต่างๆให้เรียบร้อยส่วนใบเสร็จก็จะได้ส่งตามไปนะครับก็สามารถไปได้สะดวกที่ไหนก็ไปได้ทุกวันนะครับไปได้ทุกวันเลยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับแต่ถ้าใครอยากจะ มาร่วมในวันรวมน้ำใจก็จะได้คึกคักจะได้เห็น บรรยากาศของการร่วมแรงร่วมใจกันนะครับมาพบมาปะบรรดาคนที่มีจิตศรัทธาเนี่ยก็เชิญได้ครับวันศุกร์นี้ตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไปเลยนะครับก็ ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับในปีนี้จะเปลี่ยนวิธีการ ส่วนในเรื่องของมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เนี่ยครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนที่1เลยคือพ่อค้าแม่ขาย ผู้ประกอบการที่อยู่ภายในบริเวณงานทั้งหมด ผู้ที่ต้องเข้าไปอยู่ในงานเป็นพ่อค้าแม่ขายอะไรต่างๆเนี่ย จะต้องมีการฉีดวัคซีนแล้วเรียบร้อยนะครับ มีการตรวจก่อนเลยแล้วก็จะมีการทำบัตรประจำตัวพร้อมรูปถ่ายไว้เลยเปลี่ยนคนไม่ได้เลยครับบัตรนั้นจะบอกว่าคนคนนี้ <coughs> ฉีดวัคซีนแล้วแล้วแม่ค้าคนนี้คือ ตามรูปเลยถ้ารูปไม่ตรงเนี่ยไม่ได้นะครับ แล้วก็ ไม่พอครับเรื่องฉีดวัคซีนอย่างเดียว จะมีการตรวจ สวอปหรือ ATK ด้วยนะครับตรวจเชื้อเลย โดยตรวจ3ครั้งด้วยกันเพราะงานเรามี10วันนะครับเราจะมีการตรวจ3ครั้ง ครั้งที่1เนี่ยตรวจก่อนเริ่มงานเลยนะครับวันที่29ก่อนงานวันที่30เนี่ยตรวจก่อนเลย เว้นไป 3-4 วันก็ตรวจอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่2เสร็จแล้วก็เว้นไปอีกครั้งหนึ่งก็ตรวจครั้งที่3 3 วันก่อนที่จะสิ้นสุดงานนะครับ อันนี้เป็นมาตรการเคร่งครัดเลยที่เราจะให้ผู้ประกอบการที่อาจจะเป็นพ่อค้าแม่ขายมาจากจังหวัดอื่นด้วยนะครับ เราก็ไม่ได้ห้ามนะครับเพียงแต่ว่า ก็ต้องมีการตรวจอย่างเข้มข้นเพื่อที่จะให้คนที่อยู่ในบริเวณงานเนี่ย ปลอดภัยสูงสุดเลยนี่คือผู้ประกอบการหรือร้านค้าต่างๆที่จะเข้ามา นอกจากนั้นเรื่อง มาตรการใส่หน้ากากมีแอลกอฮอล์ล้างมือต้องสวมถุงมือต้อง ทำความสะอาดฉีดพ่น เช็ด ฆ่าเชื้อต่างๆเนี่ยก็เป็นมาตรการที่เสริมเข้ามาทั้งหมดเลยนะครับสำหรับเจ้าของผู้ประกอบการหรือ พ่อค้าแม่ขาย ส่วนผู้ที่มาเที่ยวงานนะครับ ก็แน่นอนครับมาเที่ยวงานปีนี้เนี่ยถ้าท่าน ไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยท่านเข้าไม่ได้นะครับ เราจะให้ผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดสเท่านั้นนะครับให้เข้า ตามที่วัคซีนแต่ละชนิดกำหนดนะครับ ก็ต้องฉีดวัคซีนกันนะครับพ่อน้องครับถ้าใครยังไม่ได้ฉีดวันนี้ก็รีบฉีดจะได้มาเที่ยวงานปีใหม่ งานประจำปีของจังหวัดอุบลกันนะครับก็จะได้ มีความสุขกันในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นั่นนะครับคือ คนที่มาเที่ยวต้องฉีดวัคซีนต้องใส่หน้ากาก แล้วก็ต้องคัดกรองนะครับอุณหภูมิร่างกายอะไรต่างๆเนี่ยอย่างเข้มข้นเลยนะครับนี่คือมาตรการที่ ในปีนี้จะเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ในการ กิจกรรมบนเวทีกลางก็เช่นเดียวกันครับนักแสดงต่างๆก็ต้องมีการฉีดวัคซีนทั้งหมดนะครับการทำความสะอาด ไมโครโฟนก็ดีจุดสัมผัสอื่นๆก็ดีห้องน้ำห้องท่าก็ดีเนี่ยก็จะมีการ ฆ่าเชื้อ ทุกๆชั่วโมงเลยนะครับเพื่อให้ปลอดภัย แล้วก็ สิ่งที่เป็นความเสี่ยงทั้งหมดก็จะ มีการควบคุมอย่างเข้มงวดนะครับเพื่อที่จะให้การจัดงานครั้งนี้เนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับพ่อพี่น้องครับอะไรที่เป็นความเสี่ยงอะไรที่ มีความ ไม่ชัดเจนในเรื่องของจะติดเชื้อยังไงหรือเปล่าอะไรไงกิจกรรมอย่างนี้มันเสี่ยงเกินไปหรือไม่ ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยก็ เราจะเข้มงวดสูงสุดเลยนะครับในปีนี้ ก็เป็นกิจกรรมที่วันนี้นำมาเล่าให้กับพ่อพี่น้องได้รับทราบ ส่วนเรื่องของการติดเชื้อของ จังหวัดอุบลในวันนี้นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยมีผู้ติดเชื้อ26 รายด้วยกันครับกลายเป็นที่อำเภอน้ำยืนเนี่ยไปเจอคลัสเตอร์ที่อยู่ในตลาดสดอำเภอน้ำยืนเลยครับ เมื่อวานนี้ ตัวเลขเจอผู้ป่วยเนี่ย19 คนด้วยกัน ซึ่งก็มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอีก 200-300 คนเลยนะครับที่จะต้องกักตัวแล้วก็ต้องตรวจเชื้ออีกเป็นระยะตามที่ ทีมสอบสวนโรคกำหนด ก็มีการควบคุมแล้วก็ปิดตลาดไปแล้วนะครับแล้วก็ คนที่สัมผัสเสี่ยงสูงก็ต้อง กักตัวนะครับอย่างเข้มข้นต่อไปนะครับ วันนี้ก็นำ ข้อมูลเหล่านี้เพื่อ ให้พ่อพี่น้องได้เกิดความระมัดระวังเพราะว่ายังมีความ เสี่ยงอยู่นะครับในเรื่องของ การติดเชื้อ เราต้องมีความเข้มข้นในเรื่องมาตรการเราต้องเร่งการฉีดวัคซีนครับพ่อพี่น้องครับที่จะได้ ต่อสู้กับโรคนี้ต่อไปแล้วเศรษฐกิจเราก็จะได้เปิด การค้าการขายการทำมากินก็จะได้ทำได้ มากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับพ่อพี่น้องครับพบกันใหม่พอกันใหม่ในวันมะอื่นเด้อพ่อพี่น้องสวัสดีครับ
กรรมการหมู่บ้านเรียกสั้นๆก็คือกม. งานที่ทำทุกข้อจุดหมายที่รอก็คือชาวบ้านไม่มีสังกัดไม่มีค่าตอบแทนงานหนักยากแสนแต่ใจมุ่งมั่น ประเทศต้องมีรัฐบาล หมู่บ้านก็ต้องมีกม.ประเทศต้องมีรัฐบาล หมู่บ้านก็ต้องมีกม.